Mazda2 นะครับประมาณปี 2012 ดอกกุญแจหายหมดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ขั้นตอนการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ครับ หลังจากสร้างดอกกุญแจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทได้แล้วนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นกุญแจระบบ Immobilizer นะครับ สังเกตจากตัวรูปรถสีแดงที่กระพริบแบบนี้นะครับ กุญแจที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบไปดูนะครับ เสียบกุญแจนะครับ บิด on สังเกตนะครับไฟรูปรถรูปแม่กุญแจกระพริบรัวๆแบบนี้นะครับ สตาร์ทรถไม่ได้นะครับ เมื่อเราบิดกุญแจสตาร์ทนะครับ เงียบนะครับไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ ต้องใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ IMMO นะครับ เดี๋ยวผมลงทะเบียนเสร็จจะมาทดสอบสตาร์ทให้ดูอีกครั้งนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากผมใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ Immobilizer เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ทำการรีเซ็ตนะครับ ให้กุญแจเก่าที่หายนะครับนำกลับมาสตาร์ทรถนำมากดรีโมทไม่ได้นะครับ ลูกค้าสบายใจได้นะครับ จะสตาร์ทได้เฉพาะกุญแจที่อยู่ในมือผมดอกนี้เท่านั้นนะครับทดสอบรีโมทก่อนนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบสตาร์ทครับ เสียบกุญแจครับ บิด on หน้าปัดนะครับ สังเกตนะครับ ไฟรูปรถรูปแม่กุญแจที่เคยกระพริบก็ดับลงทันทีนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Mazda 2ทำกุญแจรถหายหมดมีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ 082 616 6655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับ ล็อก เปิดนะครับ เปิดท้ายครับ กดแช่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ